ไม่ได้อยู่ในเกม Titan Evolution นะครับ
พี่ชอปเปอร์ทำการหายไปจากโลกนี้ ดูสิ ไม่มีพี่ชอปเปอร์
ไม่อยู่กับเพื่อนผมนะครับ
หมาน้อยคอยยิกๆนะครับ
ทุย
จาก Channel PVP TV ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
เออใช่
โอ้วันเสาร์อาทิตย์นี้ผมจะออกคลิปแล้ว
ใช่ เขาบอกว่าวันเสาร์นี้อาทิตย์เขาบอกว่าจะออกคลิปนะครับ วันนี้ผมเล่น Titan Evolution part ที่1นะครับผม
มึงพูดกี่รอบแล้วว่า Titan Evolution เนี่ย
ไม่รู้ ท่านเฮียเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยเลย
ถ้าเสียงเขาก็
ท่านกึ่งกงซึมสัตว์
ขออภัยด้วยบอกว่ามันเสียงดัง
ถ้ามันเสียนะขอ แคส
สวัสดีครับผมจะมา cast เกม Minecraft
เดี๋ยว
มึงไม่กูแกะเขียวว่าข้าวมึงหน่อยเหรอ
รำคาญ
เออกดรัวๆมันจะวิ่งเร็วขึ้น
มึงบอกกูทำไมกูรู้แล้ว
กูเห็นมึงกดรัวๆโทรศัพท์พังได้ป่ะเนี่ย
เกมอะไรวะเนี่ย เกมอะไรวะ
กินไปเลยไอ้หัวลอย
มึงกินแต่ผักเดี๋ยวมึงก็กลายเป็น มันสับปะหลังไม่ใช่
อ๋อนี่ล่ะเคยเบิ่งแล้ว
มันสวิรัต
ถ้าเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามีคนเตะบอลผีบ้าอยู่ครับเอ้ยเตะบอลเนอถูกแล้ว
เตะบอล
เตะบอล
คุณจะ cast เกมสักกี่นาทีครับคุณผู้ชมถาม
ผมจะ cast เกมสักประมาณ
8 ล้านนาที
1 นาที
ไม่รู้ครับ มันเลย1 นาทีแล้วมั้ง <laughs> ยัง
จนกว่าจะเข้าแถว
ใช่ครับจนกว่าจะเข้าแถว
โอ้ยเหลืออีก8 เอ้ยไม่ใช่เหลืออีก7 นาที
กว่าจะฟัก
จะเข้าแถวครับ
ไม่เชื่อ
นี่ผมอยู่ที่โรงเรียนนะผมมาเรียนซัมเมอร์
โอ้ย
ที่กระโปกดักมา เอ้ยเขามีคำหยาบขออภัยด้วยนะครับ
เชียร์บอกอยากมา
<laughs>
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับ
เฮ้ย
อ้าวกูจะ cast เกม
ขอเสร็จขอแค่เสร็จแป๊บเดียวครับ ผมจะออกคลิปวัน
สวัสดีครับวันนี้เราจะ
ละ 2 คลิปนะครับผมจะออกคลิปวันละ 2 คลิป
มา cast เกม Minecraft ครับอยู่กับช่อง PVP TV
เฮ้ ย
อยู่กับผมเพชรนะครับ
ถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเป็นคนข้างๆเป็นเพื่อนวัว
มันจะเสียงหมา
หมาเฮียละ
กำลังจะ cast เกมเลยโอ้
เดี๋ยวหุ้ยเทียบอะไรขนาดเนี้ยเนี่ย เร็วท่าน
มันนั่งสมาธิแล้วเหรอวะ
เฮียเปลี่ยนร่าง เปลี่ยนร่างซะเถอะเจ้าหัวดอ
มันกินแต่ผักเหรอเองเอาให้มันกินแต่ผักเหรอ
มันก็มีอยู่อันเดียวให้มันแดกอะ ถ้าเห็นเพชรเยอะถ้าเห็นอะไรเยอะๆนะผมอย่าไปสงสัยมันเลยครับผมเปิดโปรเอง
ดูดิ
นี่ก็คือตัวท่านที่ผมให้ทั้งหมดครับ นี่มันเฮียแล้ววะเนี่ย เนี่ยคือไททันอดัมครับ
แม่ง
กับไททันสะดวก
ครูครับกระเป๋าช็อปเปอร์มียาไอครับครูจับช็อปเปอร์เลย
ตอนนี้ครับ
ยายตรงเกม
ตอนนี้ผมได้ไททันอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวผมจะอ่านชื่อก่อนนะครับ
ไททันตูดน้อย
แท่นแข็ง ไททัน แก้อะไรวะ
คุณ
หิมะโลก
แก้อะไร
คุณผู้ชมเขาจะบอกว่าคนแคสเกมอ่านหนังสือไม่ออก
แขน
ใช่
อ่านออกอยู่
อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะ
อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกไง
อ่านไม่ออกแล้วจะพูดได้ไหม
อันนี้มันภาษาไทย
อ่านออกอยู่ แต่บางคำเมื่อไหร่อ่านออกอยู่
โอ้ ย อ่านไม่ง่ายนะ
วันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
คนหน้าตาไม่ดีก็ได้
โอ้ มึงแคสกี่นาทีฮะ
จบคลิปเพียงเท่านี้นะมีคนกวน